กราบสวัสดีสีเขียว
สวัสดีสีเขียว วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่สำคัญของเพื่อนชายที่มีอะไร ที่อยากจะบอกเป็นปีที่2แล้วที่ว่าเพื่อนชายได้รับเค้กจากสาวๆที่น่ารักทุกคนปริง เอาละนะ แบบว่าอยากจะให้พูดถึงเสน่ห์ของเพื่อนชายที่มีอยู่ให้ฟังบ้างอะว่า สาวๆคิดไงกับเสน่ห์ของเพื่อนชายบ้างนะคะ
เหงือกเยอะดีค่ะ
สีเขียวกินแรงอ่ะ
เปรี้ยวมากเลยอะกลิ่นตัวนะบ้าจริงเดี๋ยวเธอต้องไปปรับปรุงบ้างนะฉันบอกผ่านคลิปเลยละกันแล้ววันนี้อะฉันมีเพลงอยากจะมาร้องให้เธอฟังจากสาวสวยกันนะ ปิ้ง โอเคนะมารับฟังกันได้เลยนะ
แป๊บหนึ่ง
รอไปก่อนแล้วกัน
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
3 4 Happy birthday to
Happy birthday you
you.
ขอให้มีความสุขนะ
จุ๊บจุ๊บ